เอาสมาธินี่มันชวนติดตามจริงๆนะสมมติเราหลับตาเป็นสักครั้งนะถ้าเราจับจุดได้นี่นะจ๊ะ ใจมันนิ่งนะ แล้วมันนุ่มนุ่ม มีอยู่คนโยมโยงเคยมาเล่าให้ฟังนะโยมยงรู้จักโยมยงไหม สร้างวัด โยมประยง บายงอ่ะ ใจมันหนุ่มหนุ่มหยุมหยุม ภาษาอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยววันวันมาอีกละ หลวงพ่อ ใจมันหยุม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 เอ๊ะมันอะไร คือไม่รู้จะบอกไงก็คือมันมันนุ่มๆอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่เดิมใจคนเราเวลาหลับตาแล้วมันจะ มันหาทางเข้าไปในท้องไม่ได้ใช่ไหม มันไม่น่าเชื่อท้องห่างจากจมูกแค่ศอกเดียวไม่หลับตามันมองเข้าไปในท้องไม่ได้มันเจ็บใจจริง วันนั้นใจมันหยุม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  เออแปลกดีเหมือนกัน แล้วมีความสุข ทีนี้ความสุขครั้งแรกที่ได้จากสมาธิแม้เพียงเล็กน้อยนะจ๊ะ มันชวนติดตามน่ะ ให้เราอยากเจอความสุขที่ยิ่งกว่านี้นี่มันทำให้เรากระตือรือร้นอยากนั่งต่อ นั่ง ไอ้คำว่านั่งหน้ายิ้มยิ้มมันเป็นไปเอง ไม่ใช่ว่าพอหลับตาพอเราก็ยิ้มเพล ไม่ใช่นะไม่ใช่มันจะเกิดขึ้นเองเนี่ย มันมันจะหยุ่มหยุ่ม เออกล้ามเนื้อที่หน้ามันจะขยาย มัน มันชอบนะชอบอารมณ์หยุ่มหยุ่มเนี่ย แล้วพอนั่งไปนานๆก็มัน เออ ตัวมันโล่งๆนะ โปร่งเบา แล้วมันสบาย เออคำว่าสบายนี่เราเพิ่งรู้จักจริงแต่เดิมเขายืมมา ใช่นะเอานั่งให้สบายนะคุณอยู่อยู่ให้สบายนะ เชื่อไหมรู้จักแต่คำ แต่เข้าไม่ถึงความหมาย หรืออารมณ์นั้นเนี่ย ที่ใช้คำว่าสบายแต่พอหยุมหยุมมันได้นี่นะ มันสบายทีเดียว โอ้แล้วก็ชวนติดตาม แล้วพอนั่งนั่งไปนี่นะ แสงสว่างแสงแรกเกิดขึ้นนี่มันโต๊กกระจายเนี่ย แต่มันมีความสุข อย่างพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลย มันสุขนะ แล้วมันอัศจรรย์เออหลับตาทำไมมันสว่างได้ เอ๊ะทำไมหลับตามันไม่มืดนะ เอ๊ะทำไมมันสว่างเอ๊ะแล้วทำไมสว่างอันนี้มันไม่เหมือนกับสว่างของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เนี่ยสว่างยังถึงทางตันแค่หกโมงเย็น อืมนอกจากนอร์เวย์ถึงเที่ยงคืน แปลว่าครบไม่ยี่สิบสี่นอ เออแต่ไอ้ละไอ้สว่างในตัวมันได้ยี่สิบสี่นอ เออ twenty-four seven เออ ยี่สิบสี่นอเจ็ดวัน นี่